สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JL Store กับการแนะนำการใช้สินค้า iRemote Remote Air ครอบจักรวาล ยี่ห้อ Hitachi ของร้าน JL Store ที่มาพร้อมถุงซิปใสใส่ตัวรีโมทและคู่มือประกอบการใช้งาน ลูกค้าสามารถอ่านรายละเอียดได้ โดยพลิกถุงที่ใส่ตัวรีโมทค่ะ จะมีคู่มือแนะนำประกอบการใช้งานที่เป็นภาษาไทยค่ะนำ Remote Air ออกจากถุงใส อุปกรณ์ด้านในจะประกอบไปด้วยตัว Remote Air ขั้นตอนแรกในการตั้งค่า 1. ให้ท่านทำการพลิกด้านหลังรีโมทเลื่อนฝารีโมทลง จะมีช่องใส่ถ่านนำถ่านขนาด 3A 2 ก้อน ใส่ถ่านให้ครบทั้ง 2 ก้อน หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นเพื่อทำการปิดฝากลับเข้าเหมือนเดิมค่ะ 2. ตรวจสอบการใช้งานว่ารีโมทสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ หากหน้าจอมีการแสดงผลให้เริ่มการตั้งค่าได้เลยค่ะ ให้ทำการกดตัวปุ่มเปิดปิดค้างไว้ เพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่าค่ะ 2. หลังจากกดแล้วสังเกตที่หน้าจอรีโมทจะมีหน้าแสดงเลขขึ้น แสดงว่าอยู่ในโหมดการตั้งค่าค่ะ หากแอร์มีการตอบรับ หรือมีการส่งเสียงที่รหัสใด ให้ทำการปล่อยมือทันทีค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทดสอบการใช้งานหน้าเมนูต่างๆ หากสามารถใช้งานได้ตามปกติ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าค่ะ หลังดูคลิปวิดีโอประกอบการใช้งานเสร็จแล้ว สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ